สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรายังอยู่ในหน่วยของวันเด็กวันครูนะคะ วันนี้ครูหญิงนะคะ มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เป็นนิทานเกี่ยวกับเด็กดีนั่นเองนะคะ ใครอยากเป็นเด็กดีบ้างยกมือขึ้นคะ เยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ ทุกคนอยากเป็นเด็กดี เพราะฉะนั้นการเป็นเด็กดีนั้นไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เด็กๆมาฟังนิทานที่ครูหญิงจะเล่าให้ฟังกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะม้วนมือเก็บก่อนนะคะ เพื่อที่จะตั้งใจฟังนิทานกันค่ะ พร้อมนะคะ ลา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  ตั้งใจฟังนิทานครูหญิงนะคะ นี่เลยค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า หนูน้อยน้ำใจงาม ใช่แล้วค่ะ หนูน้อยน้ำใจงามก็หมายความว่านะคะ เด็กที่มีน้ำใจกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อน แบ่งปันของให้เพื่อนนะคะ แล้วก็พูดจาดีๆกับเพื่อน เอาละค่ะ เราลองมาดูกันว่าหนูน้อยคนนี้จะมีน้ำใจกับเพื่อนยังไงนะคะ มาละค่ะ นี่นะคะ วันนี้น้องพินทำไมถึงเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะ ปวดหัวจังเลย สงสัยจะไม่สบาย เห็นไหมคะน้องพิมแก้มแดงหมดเลยค่ะ เอามือกุมไว้ที่หัวด้วย สงสัยจะไม่สบายนะคะเนี่ย เพื่อนก็เลยเข้ามาทักว่า น้องพิมเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าแดงจังเลย น้องแก้มก็เลยเอามือไปแตะที่แก้มของน้องพิมนะคะ อุ๊ย ตัวร้อนจี๋เลย เดี๋ยวแก้มจะพาน้องพิมไปหาคุณครูที่ห้องพยาบาลนะ น้องแก้มก็เลยช่วยพยุงน้องพิมไปที่ห้องพยาบาลค่ะ นี่นะคะ คุณครูเช็ดตัวให้น้องพิมแล้วก็ถามว่า น้องพิมจ๊ะทานข้าวมาหรือยังคะนี่นะคะ น้องพิมนะคะอุ๊ย น้องพิมก็ยังนอนอยู่เลยนะคะ น้องพิมก็ตอบว่า ทานแล้วค่ะ ถ้าทานแล้วทานยาลดไข้ได้เลยนะคะ จะได้รู้สึกดีขึ้นนะคะคุณครูนะคะก็เอายาลดไข้ให้ค่ะ น้องพิมไม่ชอบทานยาค่ะคุณครู ทานแล้วมันขมในปากค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เอา คุณครูก็บอกว่า ถ้าไม่ทานยาพิมก็ไม่หายสิคะ ฝืนทานนิดนึงนะคะ คุณครูจะตามคุณแม่มารับไปหาคุณหมอแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนจะได้หายไวๆไงคะนี่นะคะ คุณครูก็บอกว่าป้อนยาป้อนยาค่ะ เดี๋ยวแก้มไปเอาน้ำมาให้น้องพิมพ์ทานยานะคะนี่เห็นไหมคะน้องแก้มก็น่ารักนะคะไปเตรียมน้ำมาให้เพื่อนเลยนะคะ ขอบใจมากนะแก้มปวดหัวจังเลยน้องพิมพ์ขอนอนก่อนนะน้องพิมพ์ก็บอกกับเพื่อนไว้นะคะ เมื่อคุณแม่ได้รับโทรศัพท์แจ้งจากคุณครูว่าน้องพิมพ์ไม่สบายจึงรีบมารับน้องพิมพ์กลับบ้าน น้องแก้มนะคะนี่อยู่ระหว่างพักกลางวันเจอคุณแม่น้องพิมพ์น้องแก้มทำยังไงคะเด็กๆนี่รีบวิ่งไปสวัสดีค่ะคุณแม่น้องพิมพ์นี่เห็นไหมคะสวัสดีค่ะคุณอามารับน้องพิมพ์เหรอคะ น้องพิมพ์อยู่ห้องพยาบาลค่ะเดี๋ยวแก้มพาไปค่ะเห็นไหมคะน้องแก้มมีน้ำใจไหมคะนี่ไปสวัสดีคุณแม่ของน้องพิมพ์แล้วก็พาคุณแม่ไปหาน้องพิมพ์ด้วย น้องพิมพ์เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ก็ถามคุณครูพยาบาล เขายังชั่วแล้วค่ะแต่ดูเหมือนจะอ่อนเพลียเล็กน้อย นะคะ ไปหาหมอกันนะลูกค่ะคุณแม่นี่นะคะน้องพิมพ์กับคุณแม่นะคะก็พากันไปหาหมอ คุณแม่พาน้องพิมพ์ขึ้นรถไปหาหมอแก้มก็เดินตามมาส่งด้วยค่ะเห็นไหมคะน้องแก้มนะคะน่ารักมากเลย น้องพิมพ์กล่าวขอบคุณแก้มที่มีน้ำใจช่วยเหลือน้องพิมพ์ ขอบใจมากนะจ๊ะหนูแก้มหนูมีน้ำใจงามคุณแม่ก็ขอบคุณหนูแก้มอีกครั้งหนึ่ง หนูแก้มเมื่อได้ยินคำขอบคุณก็ยิ้มด้วยความภูมิใจ วันนี้แก้มได้ตำแหน่งหนูน้อยน้ำใจงามมีความสุขจังเลยค่ะนี่นะคะและเพื่อนๆล่ะคะชอบถ้วยรางวัลแบบไหนเคยได้รับตำแหน่งนี้หรือยังลองให้น้องแก้มเล่าให้ฟังบ้างนะคะนี่นะคะ เพราะว่าน้องแก้มนะคะเป็นเด็กที่มีน้ำใจนะคะคุณครูนะคะและเพื่อนๆก็เลยมอบถ้วยรางวัลถ้วยนี้ให้ค่ะเป็นถ้วยรางวัลหนูน้อยน้ำใจงามนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าเรานะคะก็สามารถเป็นเด็กดีได้เมื่อเพื่อนไม่สบายก็หาพยายามนะคะพาเพื่อนไปที่ห้องพยาบาลมาบอกคุณครูนะคะช่วยดูแลเพื่อนนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการทำความดีอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆเอาละค่ะเมื่อเด็กๆฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะวันนี้ครูหญิงฝากใบงานนะคะ1ใบนะคะอันนี้เลยค่ะให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะเป็นภาพโยงเส้นนะคะซึ่งนะคะในคำสั่งเขาบอกว่านะคะโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันระบายสีภาพให้สวยงามนี่นะคะภาพนี้ค่ะเป็นภาพกับเด็กผู้หญิงนะคะคนหนึ่งนะคะนี่ภาพเด็กผู้หญิงภาพที่2ค่ะเป็นภาพคุณครูค่ะแล้วก็ภาพที่3นะคะเป็นภาพของเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะเอาละค่ะลองมาดูฝั่งนี้นะคะเด็กผู้หญิงนะคะควรจะคู่กับอะไร ฟุตบอล เสื้อผ้าที่มีชุดกระโปรง หรือว่าพานดอกไม้ธูปเทียนคะ เด็กผู้หญิงต้องคู่กับชุดกระโปรงสวยงามเนาะต่อไปค่ะคุณครูค่ะคุณครูควรจะคู่กับอะไรดีคะเด็กๆลูกฟุตบอลไหม ชุดกระโปรงไหม หรือว่าพานดอกไม้ธูปเทียนถูกต้องแล้วค่ะอันนี้นะคะพานดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพราะว่านะคะเป็นพานที่นำมาไหว้คุณครูนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะควรคู่กับอะไรคะลูก ลูกฟุตบอลนะคะก็โยงเส้นมานะคะระบายสีให้สวยงามนะคะเขียนชื่อของตัวเองนะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะถ่ายรูปคู่กับผลงานชิ้นนี้มา1รูปนะจ๊ะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ฝากนี่ค่ะหนังสือเล่มนี้ค่ะเล่มสีชมพูนะคะบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะเอาละค่ะวันนี้เราจะทำหน้าที่นะคะ ผู้หญิงดูก่อนนะ หน้านี้ค่ะเด็กๆให้เด็กๆเปิดหน้าที่11นะคะมี1กับ1ตรงนี้นะคะหน้านี้นะคะเอาละค่ะหน้านี้นะคะก็จะเป็นนะคะ เพื่อนที่น่ารัก เป็นอย่างไรนี่นะคะให้ระบายสีภาพของ ระบายสีภาพนะคะเนี่ยหน้ายิ้มของภาพเพื่อนที่น่ารักและระบายสีภาพหน้าบึ้ง ของภาพเพื่อนที่ไม่น่ารักนี่นะคะเมื่อครูหญิงเล่านิทานให้เด็กฟังเด็กๆก็จะรู้แล้วว่าการทำตัวที่เป็นเด็กดีเด็กน่ารักควรทำยังไงเนาะดูภาพที่1ค่ะภาพที่1เด็กเล่นกัน2คนนะคะมีน้ำใจนะคะเล่นกันเห็นไหมคะแบ่งตุ๊กตากันเล่นนะคะเป็นเด็กที่น่ารักหรือไม่น่ารักคะ ถ้าน่ารักก็ระบายสีตรงนี้ค่ะถ้าไม่น่ารักก็ระบายสีตรงนี้นะคะ ภาพต่อไปค่ะเด็ก2คนนี้กำลังดึงตุ๊กตานะคะแย่งกันนะคะยื้อยุดฉุดกระชากและแย่งตุ๊กตากันน่ารักหรือไม่น่ารักคะ แบบไหนนะคะให้ระบายสีภาพนั้นค่ะ ต่อไปค่ะเด็กผู้ชาย2คนนี้นะคะกำลังแบ่งโดนัทกันค่ะมอบโดนัทให้เพื่อนกินนะคะน่ารักหรือไม่น่ารักคะเด็กๆระบายสีเลยเนาะต่อไปค่ะเด็กคนนี้ค่ะกำลังดึงผมเพื่อนเลยเด็กผู้ชายคนนี้แกล้งเพื่อนนะคะดึงผมเพื่อนเลยเพื่อนก็เจ็บจังเลยนะคะน่ารักหรือไม่น่ารักคะเด็กๆนะคะระบายสีให้ถูกต้องนะคะเขียนชื่อของตัวเองนะคะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานมาอีก1ภาพนะคะวันนี้ครูหญิงฝาก2งานนะคะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้คุณครูหญิงลาไปก่อนนะคะใกล้จะถึงวันเด็กแล้วเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ถ้าได้มาโรงเรียนก็จะได้เป็นเด็กดีของครูหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูหญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ